กูรู้ละ
เอ้ยอย่าเพิ่งดิพี่ เอายิ้มตอนแรกยังเหมือนซีสูบอยู่เลย
โอเค โอเค
อุ้ยรู้เลย
รู้เลย
เออโอ้โหตอนแรกมันแม่งเหมือนซีสูบเลย เอามารู้เลย
อันนี้สองสูบนะ
ผมตอบก่อนเลย
พี่ตอบก่อนเลย
เอาเป็นดูคาตี้กันพานิเกเล่1199เลยอะตัวใหม่เลย
ตอนแม่งขับอะเสียงแม่งเหมือนดูคติแต่ตอนเดินเบาแม่งเหมือนสี่สูบเพราะงั้นผมเดาไปที่ R1 แล้วกันคอสแทนเพราะเดินเบามันเหมือนสี่สูบ
เออว่ะ เอ้ยเออ 848 Evo เหรอพี่ดูคาตี้
ดูคติ
ดูตี้อ่ะโอ้ยผิดไปหมดเลยเนี่ย
มึงเอาคอสเพลย์ไหนเฮียเร่งไปแม่งก็โอ้โหปับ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 คอสเพลย์เฮียมัน
ผมจะบอกให้ว่าในนี้มีคนถูกหนึ่งคน
อย่างเงี้ยเฮีย
อ่ะ
สวัสดีครับพบกับน้ำลายซิ่งแล้วนะครับคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับก็วันนี้เราไม่มีสาระเลยนะพี่
กูก็รู้
วันนี้เราจะมาทำคลิปพิเศษก็คือทายเสียงรถกัน
รถอะไร
รถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์เนี่ยเดี๋ยวจะมีโปรดิวเซอร์เขาจะนำเสียงเปิดให้เราฟังแล้วเรา3 คนเนี่ยเราจะทายกันวันนี้มีพี่
อ๋อเหรอ
ถ้าทายไม่ถูกเอาท่อแอร์มาตีหัวเนี่ยพี่
เออก็ดีนะพูดถึงอ่ะ
โอ้
หรือไม่ก็เอาถาดอะ
ไม่เอา
ผมตีพี่สองคนได้เหรอ
พา ไป
ฮะ
ผมตีพี่สองคนได้
เอาเกมได้ดิไม่กติกาเฮียมันมึงต้อง
เอ้ย มึงกล้าตีกูเหรอ
เดี๋ยววันนี้ก็
ไอ้เฮียโวยวายแล้ว
มีพี่บอลมาด้วยนะฮะมาร่วมเล่นสนุกกัน3คนดูดิว่าใครแม่งจะเซียนมอเตอร์ไซค์ตัวจริงแค่ได้ยินเสียงก็รู้เลยว่ารุ่นไหน
ไอ้เฮีย
แฟนพันธุ์แท้แฟนพันธุ์แท้
มีสองอย่างนะพันแท้กับพันแท้
โอเคนะครับไปกันที่เสียงคันแรกนะครับ
อ้าว
โหนี่เสียงพื้นงี้เมืองนอกแน่นอน
โอ้ยมึงรู้ได้ไง
คือเงี้ยเมืองนอกเลยเพราะหินมันอัดแน่นมาก
นี่คนเดินไปสตาร์ทนี่ใส่กางเกงยีนรองเท้าบูท
มาแล้วมาแล้ว
ปิดแล้ว
นี่
เอาเว้ย
หัวฉีดว่า
กุญแจ เป็นไอ้นี่เลยเป็นฮาร์เลย์เพราะเมื่อกี้มีสัญญาณการขโมยดังปิ๊บปิ๊บ
แต่ว่าฮาร์เลย์เรารู้อยู่แล้วเนี่ย3คนอ่ะมันฮาร์เลย์รุ่นไหนอ่ะ
เออ
แต่ผมว่ามันตัวใหม่เพราะมันเป็นหัวฉีดเว้ย
อันนี้ น่าเป็น Sportster ป่ะ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยรอบน้อยฮาเล่100%
Sportster
เอามาตอบกัน
มาตอบเลย
กูว่านะเสียงเนี่ย รถแม่งท่อเดิมด้วย
อุ้ยเอาอะไรมาพูดดังขนาดนั้น
ท่อเดิมด้วย กูว่า48ว่ะ1,200
ผมนะผมคิดว่าโปรดิวเซอร์ไม่น่าจะเอารถอย่าง 48 มาให้เราถ่าย
เร็วดิเฮ้ยอะไรอ่ะมึงรู้จริงหรือเปล่าวะเฮ้ย
โอ้โหเช้าอ่ะ
ฮาร์เลย์ Street Bob สีดำด้วยเอา
โอ้โห
เออติดป๊อป
แม่งทายันสี
Street Bob เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าตอนมันเปิดมันมี เสียงเหมือนหัวฉีด
มันเป็นรุ่นใหม่รุ่นใหม่แล้วด้วยแล้วแบบมี
เป็นรุ่นใหม่ถ้
เฮีย 48ก็เออทูเอไม่มีดีหว่าเฮียมีป่ะ
พี่ 48ก็มี
มีเหรอ
ามันเป็นรุ่นเก่าอ่ะมันจะไม่มีวืด
มึงอย่าคุย
แล้วมันจะเป็นคาบู
อ้าว48อันนี้ Street Glide
Street Bob
Street Bob
สีดำ
สีดำ
พี่
อ้าวเฮียเอาไปหมดแล้วกูจะตอบอะไรวะเนี่ยไอรอน1,200ฮาเล่
เอ้ยไอรอบ1,200ก็รถ
สรุปก็คือพี่โก้ตอบ 48
48
Street Bob
เอ็ด บ๊อบ
Street Bob
ไอรอน 1,200
ไอรอน 1,200
ไอรอน 1,200
ก็หยิบเลย
ไม่บีบหรอกกู เฮียอะไรวะ48ไอ้เหี้ย
ไหน
48 48
48 48
ก็ถูกว่ะ
โอ้โหยังไงแล้วเปลี่ยนท่อด้วยเอาท่อ
ผมบอกจะบอกท่อเดิมด้วย
ใกล้เคียงใกล้เคียงแต่ฮาเล่มันก็เอกลักษณ์มันเสียงอย่างนี้อยู่แล้ว
อ้าว
สรุปก็คือตอนนี้พี่โก้นำอยู่1คะแนนนะครับส่วนพี่บอลอยู่ที่0คะแนน
ของเจียง
โอเคมากันที่คันต่อไปกันเลยดีกว่า
เอาดิมาดิ
นะ
เดี๋ยวเมื่อกี้หูขวานะเดี๋ยวเอาหูซ้ายฟังมั่งเพราะหูซ้ายไม่ค่อยถนัดเดี๋ยวว่าหูซ้ายแม่งแม่นเปล่า
แม่งพอตอบถูกคนแรกนำมา1คะแนนโคตรขี้คุยเลยวะ
ไม่ช่วงนี้ผม จมูกไม่ค่อยดีไม่ค่อยได้ยินอะไรเลย
ไม่ได้ดมกลิ่นเลยสัส
ไอ้เหี้ยโควิดป่ะไอ้สัตว์
มาแล้วมาแล้วโปรดิวเซอร์มาเร็วจัดเลย นี่นะคิดไว้แล้วนะ
มึงอย่าพูดเดี๋ยวเพิ่งไอ้จัดเลยฟังมันดิ
มันไม่
แม่งเบิ้ลแล้วบึ้ม
ขอบรถกันนะขอบรถ
เฮ้ย อย่า dead air นะพี่ไม่ชอบ
ไม่เบิร์นนะจริงวะ
ขี่ขาตั้งขึ้นด้วย อันแน่อันแน่มีขาตั้งขึ้นด้วย กูรู้ละ
เอ้ยเพิ่งดิพี่ เอายิ้มตอนแรกยังเหมือนซีสูบอยู่เลย
โอเค โอเค
อุ้ยรู้เลย
รู้เลย
โอ้โหตอนแรกมันแม่งเหมือนซีสูบเลย เอามารู้เลย
อันนี้สองสูบนะ
ตอบก่อนเลย
พี่ตอบก่อนเลย
เอาเป็นดูคาตี้กัน พานิเกเล่1199เลยอะตัวใหม่เลย
ผมเนี่ยตอนแม่งขับอะเสียงแม่งเหมือนดูคติแต่ตอนเดินเบาแม่งเหมือนสี่สูบเพราะงั้นผมเดาไปที่ R1 แล้วกันคอสแพนเพราะเดินเบามันเหมือนสี่สูบ
เออว่ะ เอ้ยเออ มีส่วนด้วยมีส่วน
แต่ว่าตอนมันบิดอะมันเสียงมันไปแบบคอสแพนไงคอสเพนหรือคอสแพนนะ
คอสเพนคอสเพน
โอเค
คอสเพนไอ้เหี้ยผมพูดไม่ถูก
คอสเพน บ้านนอกฮะ
กูว่านะเว้ย848
848 Evo เหรอพี่ดูคาตี้
ดูคาตี้
ดูตี้อ่ะโอ้ยผิดไปหมดเลยเนี่ย
โอเค
มึงเอามึงลองดู
มึงเก่งมึง
ดูคาตี้มึงเอาคอสเพนไหนเฮียเร่งไปแม่งก็โอ้โห ปับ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 คอสเพนเฮียมัน
ผมจะบอกให้ว่าในนี้มีคนถูก1คน
อย่างเงี้ยเฮีย
อ่ะ
อ่า
อ่ะ
อ่าเอาหยิบมึงหยิบเลยไอ้คนหลังเสียต้องหยิบ
ก็หยิบเลย
ไม่ R1 แล้วจะเป็นอะไรวะ โอ้
โอ้
ย
ย ไอ้นี่
R1 ครับผม
เฮีย
โอ้
ไอ้ปีเก่าด้วยเฮีย
เออปีพี่ขี่เลยปีพี่ขี่เลย
เอเลี่ยน
พี่เคยใช้รุ่นนี้แข่งมากี่ปี
3-4 ปี
แล้วโอ้ย โอ้ย
เฮียกูไม่คิดเลยว่าจะเอาเป็นรถปีเก่ามาทำนายทำลาย
โฉมที่ใช้แข่งด้วยนะโฉมนี้มันปีอะไรนะ
โฉม โอ้ยเฮียแต่ว่าแม่งก็แบบมีคุ้นว่ะแต่ว่าแม่งแบบ เฮียแม่งไม่ใช่ว่ะ
ไม่อยากคุยเยอะเอาเป็นว่าตอบถูก
เอ๊ะ
สรุปตอนนี้ก็คือ
ไอ้จัด
ดีมตามขึ้นมาเป็น1คะแนนส่วนพี่บอลยัง0คะแนนอยู่นะครับ
อ่า
ใครครบ3คะแนนก่อนเป็นคลิปนะ
มาดิ
มาดิไอ้เหี้ยแม่งยาวเป็นชั่วโมงอะเดี๋ยวดูนะ
เขาแม่งไม่ถูกไง
โอเคนะครับเดี๋ยวไปคันต่อไปเลย
คราวนี้กูจะฟังสองหูแล้ว เพราะแม่งหูเดียวแม่งอื้อไว้
อันนี้รถท่อเดิม
ฮันแน่มีเฉลยท่าเดิมมีเอ๊ะ อะไร
ถ้าเดิมนี่งี้ก็ฟังยาก
ดูว่าใส่กุญแจป่ะ หัวฉีด
โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้ใจเย็น
ยาก
บอสว่ารถอะไรอ่ะ อันนี้ <laughs> หลอกถาม
มันยากนะมันยากนะมันยากนะ
เฮ้ยกูดูแววตาบอสมันจะสะท้อนไหมมันจะสะท้อนไหม
มันเป็นท่อเดิมด้วย
รู้ละ
ผมนี่ฉีกเลยนะท่อเดิมเงี้ย ผมขอเดาไปที่เบเนลี่เลย TNT 300
GT 300
ป่วยมั่ว
เบเนลี่
เหี้ย
เอ้ย
รถเรียง
เอานี่เลยดีกว่า
เสียงเรียงเป็นตับ
คาวาซากิ H2
เอาเบิ้ลเดี๋ยว
เออเนี่ยคาวาซากิ H2
โหแม่งมีเบิ้ลว่ะเบิ้ล
อันนี้แหละ
แม่งไม่ใช่แล้วเมื่อกี้เดิน
ตอบแม่งไม่รู้หรอกไอ้เหี้ยเสียงแม่งฟังยากที่หาย
เอาไม่เป็นไรผมตอบไปแล้วผมถือว่าผมเอาเบเนลี่อ่ะ
เหี้ย H2 น่าสนว่ะ
เดี๋ยวพี่โก้แล้วเดี๋ยวพี่โก้แล้ว
H2 น่าสนเว้ยเสียงแม่งมีฟิว
H2 เสียงมันจะแค่นี้เหรอ
แม่งมีเสียง blow off เว้ย
มันฟิวไง
เสียง blow off เว้ย
มันมีฟิวฟิวอ่ะ
พ
ต่อ
อสี่สูบแน่นอน
สามสูบไม่ได้ไงเบเนลี่
สี่สูบแน่นอนเบนลี่มึงให้เบนลี่ให้7สูบก็ได้ไอ้เหี้ยฟิว ไอ้เหี้ยฟิว แต่แม่งเร่งไม่ถึง blow off ไงถ้าเร่งถึง blow off นี่แม่ง H2 ไอ้เหี้ย
สรุปตอบว่า
คลิปนี้ก็ได้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ติดตามกันใหม่คลิปหน้า
L7 L L L ซูซูกิ
นี่ไม่รู้หรือว่าส่งเลย
เรียกว่าซูซูกิ ซูซูกิเสียงเมื่อกี้มี โซ่ผ่านหู
โซลาวลิสเหรอพี่
นิดเดียวใช่มีโซ่นิดนึง
โอเคพี่บอลตอบว่า
H2 คาวาซากิ H2
H2 ยีนตอบว่า
เบเนลี่ครับ
เบเนลี่ TT 300
มึงเอาอะไรมาตอบเบเนลี่เฮียมึงคิดบ้างไหมเนี่ยฮะ
NT 300 อ่ะ
เอาผมเป็นพวกตระกูลซูซูกิจิกเซอร์
L L
ตระกูล L
L L ตระกูล L ตระกูล L
ก็ L 1000 cc ขึ้นนะพี่
L L
ก็รอบแรกยังเอา CB 400ไปเลย ก่อนนั้นเนี่ย
อ่ะพร้อมแล้วหยิบไอคันนี้ดูได้เลย
เดี๋ยวเป็นเบนลี่นะ
กดกูไม่
เบเนลี่มีชิวชิวอย่างนี้เลยเหรอวะ
เหี้ย
อ่ะเห็นป่ะ
ไอ้เหี้ย MT
MT MT 09 MT 09ท่อเดิมเป็นไงล่ะ
อย่างเงี้ยสามสูบ
ก็สามสูบไหมอ่ะผม
ก็ถามถูกไง
เออเอาเดี๋ยวตอบ
ไอ้เหี้ยเว้ยมึงดีไว้
ฟังผมนะผมตอบผิดจริงนะแต่หูผมไปฟังที่3สูบแล้ว
อ่ะ
MT 09กี่สูบ3 สูบ
ถาม
คุยอีกแล้วคุยอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยเข้หนาวเลยไอ้แจ
คุยอีกแล้วใครตอบถูก
้
ผมถามก่อนว่าไอ้ชิวๆเนี่ยมาจากไหน
สามอัน
ชิวๆเนี่ย
ไอ้เหี้ย
สรุปคันนี้ไม่มีใครตอบถูกนะครับ
ลืมนึกไปเลย
มีแบบเต้าหู้แปดริ้วไหมมี X มง X Max อะไรเงี้ย ให้เข้าตัวให้ใกล้ๆหน่อย
คันต่อไปกันเลยนะครับคันนี้จะเป็นท่อแต่งโยชิ
ฮะแน่มีเฉลยโยชิมีไม่กี่แบรนด์ที่ใช้โยชิ
ท่อแต่งโยชิ
เนี่ยอย่างน้อยก็รถญี่ปุ่นวะ
โปรดิวเซอร์แม่งใจดีเว้ยบอกโยชิ
โอเคเลย
เออรู้มา
รู้
แต่แม่งคล้ายๆกันมาสองรุ่น
ท่อคู่บอกไว้ก่อนคันนี้ท่อคู่
เฮ้ยโหใบขนาดนี้มารู้เลยรู้เลยรู้เลย
ท่อคู่เลยเหรอวะ
ปิดเลยปิดเลยให้พี่โก้ตอบเลยจบแล้ว เราต้องมีเวลาจำกัด
ฮายาบุสะ
หยุดเลยหยุดเลย
ฮายาบุสะ
อ่ะ
ฮายาบุสะ
พี่อ่ะ
เหมือนกัน
ฮายาบุสะ
เดี๋ยวพี่จ้า
พยายามอย่างเงี้ย
ฮายาบุสะ
อ่ะ ผมฉีกนะผมขับฮายามาก่อนตอบ Z พัน คาวาซากิ Z พัน
เดี๋ยวมึงก็รู้เสียงนี้ไม่ใช่ชัดพัน
ก็คือมีตอบฮายาสองคนคือพี่บอลกับพี่โก้ส่วนยีนตอบ Z พัน
เออกูว่าฮายานะ
Z พัน เสียงมันหวานเกิน
โอเคนะครับ
เนี่ยเดี๋ยวโปรดิวเซอร์แม่งหลอกกูไล่ไอ้เหี้ย
เกิดมาเพื่อทางนี้จริงๆเลยว่ะ
นั่นไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเป็นไงห้องจี
ผมขี่ฮายามาก่อนพาม
ผมฉีกนะผมขับฮายามาก่อนตอบ Z พัน
ผมขับฮายามาก่อน ตอบแซบพัน
โอเคสรุปคะแนนตอนนี้พี่โก้นำอยู่ที่2คะแนนนะครับยีนกับพี่บอลอยู่ที่1คะแนนถ้าพี่โก้ตอบถูกข้อเดียวก็คือชนะเลย
ได้แชมป์ไปเลย
ได้แชมป์เลย
ได้อะไรไปเนี่ยพี่ได้ประแจปอนหนึ่งอันเงี้ยเหรอ
ก็ดี
ได้ความเก่งไป
ได้โปรดิวเซอร์บอกได้ gift voucher ไปนวดปู
นวดหน้าด้วยฝ่าเท้า ได้ gift voucher นวดหน้าด้วยฝ่าเท้า
ตาเลยใช้หูฟัง
ไม่แต่ตอน
ทำไม
เราพูดเยอะไม่ได้ R1 เราก็ผิดเราขี่มา3 ปีอะ ขี่แข่งด้วยฟังอยู่ทุกวัน
เครียดมันนานแล้วไงใช่ป่ะถ้าเป็น X10 ก็จะรู้เลยใช่ป่ะมึงนี่นะ เดี๋ยวมึงก็รู้เดี๋ยวโปรดิวเซอร์แม่งยิ้มจะได้หลอกแล้วนะ
แต่ ไอตอนแรกๆฮายาพี่ตอนแรกผมคิดว่า ZX10 นะแต่มันบอกข้อคู่ ตอนแรกเสียงมันเหมือน ZX10 เลยนะ
อ่ะคันต่อไปเลยนะครับ
มึงหารถง่ายๆมามั่งได้ไหมบอส
600ชัดๆแต่600ตัวไหนแค่นั้นแหละ
600 รัวเงี้ย600หูขวาดีกว่าไอ้สัส เบิ้ลหน่อยดิ
ตัดฮอนด้าทิ้งไปเลยไม่หวานอ่ะ
แต่ได้ยินเสียง
แต่600มันเสียงมันใกล้กันนะ
เนี่ยมีในใจอยู่สองรุ่น สัตว์แม่งมีชิวๆด้วยไอ้เหี้ยแม่งเหมือน
ไม่
กูรู้แล้ว
แม่งมีชิวๆด้วย
กูรู้แล้ว เอาเด็รู้เลย
ชิวๆนี่มันเป็นของ Honda เลยนะ
ไอ้ยี่นี่รถบ้านเราอ่ะเนี่ยเสียงเนี่ย
ใครตอบ
สี่สูบ สี่สูบแน่นอน บูมบูมบูมไอ้เหี้ย
ชิวๆเลยนะ
บูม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 
ชิว
แล้วก็รอบแม่งไม่เยอะด้วยไอ้เหี้ยสำคัญกูว่าZ800
พี่บอลนะ
คุยรอบมันตัดไวเกินหมื่นนิดๆเองรอบถ้า600มันต้อง แล้วถึงจะบูมอันนี้มันรัวช้า
เอา ZX6
รอบหมื่นนิดๆไม่รู้ไอ้เหี้ยไม่รู้เชื่อกูดิ
โอ้มึงอย่าคิดนานดิโอ้โห
ไอ้ผมขอ
แม่งไม่ได้คิดเลยแม่งไม่รู้ไอ้เหี้ย
เอางี้ผมขอเป็น
เบเนลี่600เหรอ
แต่ที่พูดถูกแล้วที่เป็นรถบ้านเรามีขายบ้านเรา
เอางี้
ฮะนะอันนะโอ้โหดี
งั้นเอาตอบแบบไม่รู้แล้วกันนี่ผมขอยอมขอตอบที่CB พัน
ชีวิพันธ์
CB พันบ้านเรา
โอเคครับ ใบคำใบหนึ่งแต่คือตอบมาหมดแล้วแหละ
อ่า
รถคันนี้เลิกผลิตแล้ว
ไอ้เหี้ยว่าผิดหมดเลย
ผิดหมดเลยถ้างั้นอ่ะ
ผิดหมดเลย
เออเผื่อใครอยาก
ตีเหรอ
ปิดสายการผลิตไปแล้ว
ไปงานโรงงานมันเจ๊งหรือว่าไง
ไม่แต่
CBR 1000ตัวเก่าก็เลิกผลิตแล้วนี่
ไม่มันเสียงมันไม่ใช่ CBR พันอยู่แล้ว
Z800 อย่างเงี้ยเหรอ
R6 นี่แหละปะโทมีชิวๆด้วยก็ R6 ตัวใหม่เลยเนี่ยตัว17อ่ะ นี่นะ ขอไอ้นี่พี่หน่อยนะ ไม่ใช่600หรอกรอบไม่ถึง
ไอ้เหี้ย
แม่งเบิ้ลตัดเลยจัดเอ้ยกูอายเลย
แม่งรัว
ไอ้เหี้ยรัวเยอะเลยจัด
เลยR6 ท่อ Akrapovic ยังไม่มีคนถูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคโอเคโอเค
ยังไม่มีคนชนะยังไม่มีคนชนะ
คือแม่งนี่มันรายการโชว์ของหรือว่าเอาเรามาขายขี้หน้าเราพี่
โอ้
อันนี้ง่ายหน่อยอันนี้ง่ายหน่อย
ง่ายหรือยากพี่
โปรดิวเซอร์บอกว่าง่ายหน่อยเพราะว่าตอนเนี้ย
เอารถ MotoGP มาให้ดู
มันไม่ฟังเสียง แต่ถ้ารู้อะรู้เลยถ้าแม่ง มันแยกชัดเจนอยู่แล้ว GP อ่ะ ไอ้เหี้ยอิตาลี
อย่างเงี้ยตัดดูคติออกไปเลย
นี่แค่เดินเบา
นี่แค่เดินเบาเนี่ย พี่โก้ตอบให้ถูกไปได้ปิดรายการไม่งั้นเดี๋ยวเป็นชั่วโมง
โอเคพอเลย จะให้บอกเบอร์ไหมเสียงเงี้ย
จี
บอกว่าสนามไหนได้ไหมล่ะเนี่ยมันจอดอยู่ที่สนามไหน
คุยแค่เสียงก็ยากเลยเหี้ยเอานี่ฮอนด้ารถคันนี้รถมาร์คมาเกรต
รถมาร์คมาเกสเบอร์
มาเกต 93
อ่ะมาร์คมาเกสฮะ
ผมก็ว่า Honda ขอตอบ Honda Repsol แล้วกัน
ได้เล็บโซ
ทีม Repsol
กูอยากตอบ Honda นะแต่กูกลัวเหมือนเขากูขอตอบ Aprilia ได้ป่ะ
พี่เหลียเนี่ย
ได้
คือก็ต้องเข้าใจก่อนว่าไอใน GP มันก็
เสียงมันก็คล้ายกันเหมือนกันแหละ
ไม่ได้แปลว่า Honda จะใช้เครื่อง Honda อย่างเดียวนะไม่หมายถึงว่าทีมอื่นบางทีก็ใช้เครื่อง Honda นะ
ก็ใช่ไงก็มีหลายทีมไงก็มีพวกทีมรองอะไรเงี้ย
เพราะงั้นค่อนข้างยากงั้นก็ขอตอบไปที่เป็น Honda แล้วกันเครื่อง
ฮอนด้า
Honda
แต่ก็
ไม่รู้ทีมไหน
ไออันที่สองเนี่ยอันดับสองคือซูซูกิอ่ะกูว่ารถของอเล็กลิน
พอ
เนี่ยผมตอบเนี่ยทีม
คิดว่า
Repsol แหละ Honda
กูว่า เล็บโซเหมือนกัน
ก็คือมีพี่โก้กับยีนตอบฮันด้าพี่บอล
เหมือนกัน
บอก
ตอบอาพิเลีย
Aprilia
อาพิเลีย
อ่ะโอเคเฉลยดูได้เลย
อะไรดิ
สรุปแม่งรถดูคาตี้ผ่าน
สัตว์ดูกาตี้
นี่ไง
โอ้ย
Repsol ด้วยไง
รู้เรื่อง
เนี่ยแล้วรถมาร์คมาเควสด้วยนะ
โธ่อะไรพี่ด้วย
อันนี้ชนะแล้วดิ
อ้าวแน่นอนไอ้เหี้ยปิดคลิป
จบคลิปเลย
นี่ครับ RC 213V นะครับ
แล้วพี่บอกมาพี่ทำไมถึงคิดว่าเป็น Honda คิดว่าเป็นรถRC 213
เฮียฮอนด้าเอกลักษณ์เสียงเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเว้ยมันเป็นรถสูบวีนะเว้ยรถพวกเฮียไง
รถพวกเยี่ยวเนี่ย
มันก็
มันได้ยินมันเสียใจนะไปเรียกมัน
มัน เป็นรถมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง
แต่ว่าผมตอนเดินเบาผมไม่รู้เลย
ยิ่งเบิ้ลยิ่งเฮียอะไรยิ่งรู้เลยกูรู้ถึงว่าลมยางมันเท่าไหร่เลยดีกว่า
แต่ตอนเบิ้ลอะ ปิดคลิปนะครับไป มา
โอเควันนี้เราก็มาสนุกสนานกันพอสมควรละ
ไม่มีสาระแต่แค่อยากสนุกสนานกัน
ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังเสียงรถของตัวเองด้วยนะครับเรื่องของการ สิ่งผิดปกติ บางทีเรื่องเสียงเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับบางทีเราอย่ามองข้ามไปควรฟังไว้แล้วก็ลองจำเสียงของรถตัวเองไว้นะครับวิเคราะห์หรือว่ามาดูว่าความเสียหายมันคืออะไร
อ่ะปิดรายการ
โอเคปิดรายการ
เอาปิดรายการปิดรายการ
น้ำลายซิ่งน้ำลายซิ่ง
ก็อ้าวยีนปิดรายการ
เอาผมเหรอ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับน้ำลายซิ่งของเราก็จบเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมยังไงวันนี้กราบสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคัรับ
สวัสดีคร บ